ส่อแววออกวงการละครไม่รับสักเรื่อง ช่องสามเปิดตัวนางเอกส้มหล่น เสียบแทนแมท ภีรณีย์ ลงละครลมเล่นไฟ แมท ภีรณีย์เพิ่งออกมาชี้แจงเรื่องงานละครกับทางผู้จัดนกจริยาแอนโฟเน่ว่าได้ถอนตัวจากละครเพราะมีการเปลี่ยนนักแสดงงานละครก่อนหน้าที่บอกว่าจะได้เล่นคือพอมีปรับเปลี่ยนนักแสดงก็เลยบอกว่างั้นแมทขอไปขายของต่อก่อนแล้วกันหัวเราะถามว่าเสียดายไหมไม่รู้มีคนอยากดูหรือเปล่าเหตุผลที่ถอนตัวก็คือมีการปรับเปลี่ยนนักแสดงค่ะคือตอนแรกก็ดีใจที่จะมีพี่ๆเล่นแต่พี่ๆไม่ได้เล่นแล้วก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นกลับไปขายสบู่ต่อเรื่องอื่นตอนนี้ยังไม่มีค่ะแต่ทางผู้จัดก็เข้าใจค่ะต้องกราบขอบคุณและทำตัวไม่น่ารักคือที่บอกว่าไม่น่ารักคือผู้ใหญ่ก็อยากผลักดันให้แมทกลับมาเล่นละครเร็วๆเพราะกินเงินเดือนอยู่เกรงใจเหมือนกันแต่ว่ายังไม่พร้อมแต่ยังไม่หันหลังเข้าวงการนะคะยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่พอเราโตขึ้นแล้วไม่ได้ต้องเล่นรับทุกเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเจอบทที่อยากเล่นนักแสดงที่อยากเล่นจริงๆก็เล่นค่ะจริงๆแมทไม่ได้วางว่าฉันต้องเล่นอันนั้นอันนี้แต่ถ้าอ่านแล้วเหมือนอันล่าสุดก็อยากเล่นค่ะแฟนแอบเสียดายหรอเสียดายจริงหรือเปล่าหัวเราะดีใจนะคะขอบพระคุณมากจริงๆตลกก็ยังชอบอยู่ comedy มันเป็นทางของเราถ้าคนที่รู้จักเราก็จะรู้ว่าเราเป็นคนตลกมากหรือร้ายไปเลยจริงๆก็ยังไม่เคยเล่นเพราะละครเรื่องล่าสุดเรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาวก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้แล้วมั้งคะและทางช่องสามเปิดตัวผลงานละครเรื่องใหม่อย่างลมเล่นไฟที่มีเชอรี่เข็มอัปสร comeback จอแก้วอีกครั้งหลังห่างหายไปนานกว่า แปด ปีประกบคู่หนุ่มรุ่นน้องอย่างอเล็กธีรเดชสร้างความฮือฮาไปแล้วนั้นล่าสุดผู้จัดนกจริยาได้เปิดตัวทีมนักแสดงเพิ่มเติมจากละครเรื่องนี้ประกอบไปด้วยตัวผู้จัดเองนกฉัตรชัย ป๊อบถากูลและอแมนดาออบดามมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งคาดว่าบทบาทที่อแมนดาได้รับนั้นน่าจะเป็นบทที่แมท ภีรณีย์นางเอกชื่อดังเคยออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ตกลงรับเล่นละคร